เรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ไม่ว่าเราจะมองเรื่องนี้ว่าเป็นประวัติศาสตร์จริง ๆ หรือเป็นแค่ตำนานนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือหนึ่งในคำกล่าวอ้างที่ โอ้โห ทรงพลังแล้วก็เปลี่ยนโลกไปเลย ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาดูกันครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไปกันยังไง แล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากประโยคสั้นๆ นี่แหละครับ พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว ฟังดูเหมือนเป็นแค่การแจ้งข่าวนะครับ แต่มันคือคำประกาศที่กลายเป็นเหมือนประกายไฟ ที่จุดให้เกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าจักรวรรดิโรมัน แล้วก็เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลเลย คำถามที่น่าคิดก็คือ อะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังคำประกาศนี้ทำไมมันถึงมีพลังได้ขนาดนั้น เอาล่ะครับ ในการเจาะลึกข้อมูลของเราคราวนี้ เราจะมาลองตามรอยกันไปทีละขั้นเลย ว่าเหตุการณ์จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มีหลักฐานอะไรที่คนเขายกขึ้นมาอ้างกันบ้าง แล้วมันมีความหมายยังไงกับผู้คนเป็นล้านๆคนทั่วโลก โอเค เพื่อที่จะเข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ย เราคงต้องย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย มาดูกันค่ะว่าลำดับเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มีบันทึกไว้เนี่ย มันเป็นยังไง ลำดับเหตุการณ์ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ โอ้โห ต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยความพลิกผันจริง ๆ นะครับ คือเริ่มจากการประหารอย่างโหดร้ายบนไม้กางเขน แล้วก็การฝังพระศพในอุโมงค์ที่ถูกผนึก แถมยังมีทหารโรมันเฝ้าอย่างแน่นหนาอีก คือตามหลักแล้วทุกอย่างมันควรจะจบลงตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ในวันที่ สาม อุโมงค์กลับว่างเปล่า แล้วยังไม่พอ ยังมีรายงานตามมาอีกว่า มีการปรากฏตัวให้คนหลายร้อยคนเห็นในช่วง สี่สิบ วันถัดมา ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์พวกนี้ เรื่องทั้งหมดก็คงจบไปแบบเงียบๆตั้งแต่เย็นวันศุกร์แล้วล่ะครับ เอาละพอมีการกล่าวอ้างที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีหลักฐานมาสนับสนุนถูกไหมครับ ทีนี้บรรดานักวิชาการกับนักเทววิทยา เขาก็ชี้ไปที่หลักฐานสำคัญสำคัญอยู่ สี่ อย่าง ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนเสาหลักของเรื่องนี้เลย เรามาเจาะลึกไปทีละข้อกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มที่หลักฐานชิ้นแรกกันเลย ซึ่งอาจจะเป็นชิ้นที่ดูจับต้องได้มากที่สุดแล้วก็ได้นะ นั่นก็คือ สิ่งที่มันไม่ได้อยู่ที่นั่นครับ เรื่องอุโมงค์ที่ว่างเปล่านี่ มันเป็นเหมือนกับปริศนาทางประวัติศาสตร์ชิ้นใหญ่เลยครับ ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับ ถ้าเรื่องทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องโกหก หรือว่าถ้าพระศพถูกขโมยไปจริง ๆ เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่จะหยุดเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร ก็แค่เอาพระศพออกมาโชว์ให้ทุกคนเห็น จบเลย แต่มันกลับไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์หน้าไหนเลยที่บอกว่าฝ่ายตรงข้ามทำแบบนั้น ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับที่ทำให้นักประวัติศาสตร์หลายคนต้องกลับมาคิดกันใหม่เลย โอเค นอกจากสิ่งที่หายไปแล้ว หลักฐานชิ้นต่อมาก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาแทนครับ คือสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือจำนวนและความหลากหลายของพยานนี่แหละครับ มันมีตั้งแต่การปรากฏตัวให้คนคนเดียวเห็น อย่างเช่นมารี ไปจนถึงขั้นที่ปรากฏตัวต่อหน้าคนกว่า ห้าร้อย คนพร้อม ๆ กันเลย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ บันทึกพวกนี้ถูกเขียนแล้วก็เผยแพร่ออกไปในยุคที่พยานส่วนใหญ่ ยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าใครไม่เชื่อก็สามารถไปสอบถามหรือไปโต้แย้งกับพยานตัวเป็นๆได้เลย เอาล่ะ หลักฐานสองชิ้นแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุการณ์ภายนอกล้วนๆเลยใช่ไหมครับ แต่หลักฐานชิ้นที่สามนี่แหละ จะพาเราเข้าไปดูสิ่งที่เกิดขึ้น ข้างใน ข้างในจิตใจของผู้ติดตามพระองค์ครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งที่สุด ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จากกลุ่มคนที่แบบสิ้นหวังสุดๆ กลัวจนต้องหนีไปซ่อนตัว กลับกลายเป็นคนที่กล้าหาญลุกขึ้นมาประกาศความเชื่อของตัวเองแบบไม่กลัวใครเลย ทั้งๆที่รู้ว่าอาจจะโดนข่มเหงหรือถึงขั้นประหารชีวิต มันมีคนตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมากเลยนะครับว่า คนเราเนี่ยอาจจะยอมตายเพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าเป็นความจริงได้ แต่คงไม่มีใครยอมตายเพื่อเรื่องที่ตัวเองรู้อยู่เต็มอกว่ามันเป็นเรื่องโกหกหรอก จริงไหมครับ และจากการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลแบบนี้ล่ะครับ มันก็ได้นำไปสู่หลักฐานชิ้นสุดท้าย ซึ่งเป็นผลกระทบในระดับที่ใหญ่ขึ้นมาก ระดับสังคมที่เรามองเห็นได้ชัดเจนเลย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือคริสตจักรในยุคแรกเนี่ย มันไม่ได้เติบโตขึ้นมาจากแค่คำสอนดีๆ หรือปรัชญาสวยหรูอะไรเลยนะครับ แต่มันระเบิดแล้วก็แพร่กระจายออกไปเหมือนไฟลามทุ่งเลย เพราะอะไร เพราะว่าศูนย์กลางของมันคือความเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจของผู้ติดตามจำนวนมาก ว่าการฟื้นคืนพระชนม์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตาพวกเขา โอเค พอเราได้เห็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เขาหยิบยกขึ้นมาแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ เหตุการณ์นี้มันมีความหมายอะไรกันแน่ ทำไมมันถึงกลายเป็นหัวใจหลักของความเชื่อของผู้คนเป็นพันๆล้านคนได้ คือในทางความเชื่อนะครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่อภินิหารหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องนะ แต่มันเป็นเหมือนกับสมอเรืออันใหญ่ที่ยึดทุกอย่างไว้ด้วยกันเลยครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าการฟื้นคืนพระชนไม่เคยเกิดขึ้นจริง คำสอนเรื่องการให้อภัยบาป เรื่องชีวิตนิรันดร์ก็อาจจะกลายเป็นแค่เรื่องที่ไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้ นี่แหละครับ คือเหตุการณ์ที่เข้ามาเป็นเหมือนการรับรองคำสัญญาทุกอย่างที่เคยมีมาทั้งหมด แล้วไอเดียเรื่องการสร้างใหม่นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย มันหมายความว่าการฟื้นคืนพระชนเนี่ยไม่ใช่แค่ชัยชนะของคนคนเดียว แต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ให้กับมวลมนุษยชาติเลย เป็นเหมือนกับการประกาศก้องว่า เฮ้ ความตายไม่ใช่คำพูดสุดท้ายอีกต่อไปแล้วนะ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูสู่ชีวิตใหม่ต่างหาก แล้วเรื่องราวที่ผ่านมาตั้ง สองพัน ปีเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราๆในปัจจุบันล่ะ ก็นี่แหละครับ จะเห็นได้ว่าแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ถูกนำมาปรับใช้กับประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยเจอกันมาบ้าง เรื่องราวนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนกับ ต้นแบบของความหวังเลยครับ มันสอนเราว่าความสิ้นหวังที่มืดมิดที่สุดเหมือนในวันศุกร์มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นชัยชนะที่สว่างไสวในวันอาทิตย์ได้ มันบอกเราว่า แม้แต่ในสิ่งที่ดูเหมือนจะตายไปแล้วในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความหวัง ความสัมพันธ์ หรือจิตใจที่เหนื่อยล้า พระเจ้าก็สามารถทำให้มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นได้เสมอ นั่นแหละครับ ที่บอกว่าการเริ่มต้นใหม่มันเป็นไปได้เสมอ และสุดท้ายมันให้ความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นแค่ทางผ่านไปสู่ชีวิตใหม่เท่านั้นเอง แล้วแก่นของความหวังทั้งหมดที่เราพูดกันมานี่นะครับ ก็สามารถสรุปได้ด้วยคำประกาศที่ส่งพลังประโยคนี้เลย ที่พูดถึงชีวิตที่เอาชนะความตายได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเราก็ขอจบการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ไว้ด้วยคำถามสุดท้าย คำถามที่อาจจะท้าทาย มุมมองที่เรามีต่อชีวิตและความตายไปเลยก็ได้ว่า ถ้าความตายไม่ใช่จุดจบจริง ๆ แล้วอะไรล่ะ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง